สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม The Black Cat อีกแล้วนะครับ The แมวดำเก้าเก้าเก้าด้วยนะครับ วันนี้โอ้โหเกมนี้ไม่ได้เล่นกันนานมากเลยนะ เออ ไม่ได้เล่นกันนานมากจริงเกมนี้ Flirting Scholar นะครับ ไม่ได้จัดมาสักพักใหญ่เลยนะครับ วันนี้กลับมาจัดเขาซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขางอนนะครับ วันนี้พี่จัดเกมนี้ที่ BetFlix เก้าหนึ่ง นะครับ บริการดีๆเจ๋งๆ ตอบไวทันใจยิ่งกว่า The Fast and the Furious อีกนะครับ จัดไปได้ที่ใต้คลิปนะครับ ผมโอเคครับ วันนี้ก็มีทุนอยู่หนึ่งแสนห้านะครับ มาครับ เดี๋ยวจะได้จัดเบ็ดหนักๆโชว์กันหน่อยนะครับ วันนี้ ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆนะ อย่ามาเล่นตามกันนะครับ ไม่แนะนำนะครับ มา คิดถึงพ่อเสี่ยวเออถือพัดนั่นเหลือเกินนะครับ มามามา คิดถึงเสียงโชช่างเฉียของมันนะครับ โชช่างเฉีย <laughs> รุ่นแปลว่าอะไรนะ มาเลยโอ้ย scatter เกือบเข้า อีกดอกเดียวนะเมื่อกี้ จัด bet หนักๆให้นะครับ ตามความต้องการนะครับ เอาใจผู้ชมนะครับ จัด bet หนักๆให้เอาตามใจเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อย่าเอาไปเล่นตามนะครับ ไม่แนะนำนะครับ มาปักไว้นี่นี่โอ้ยโอ้ยสองหมื่นสี่สองหมื่นสี่ก็ยังเท่าทุนยังวันเนี้ยยังไม่เท่าทุนนะครับ เอ้ยเท่าทุนแล้วนะครับ ยังไม่ได้กำไร เออ มา bet สี่สิบปั่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเพิ่ม เดี๋ยวค่อยเพิ่ม เดี๋ยวปั่นแบบไอ้ที่มันไอ้นี่ทิ้งไปก่อนนะครับ มาสองพัน scatter เข้าแล้วเมื่อกี้สองตัว มีแววจะเข้าอีกรอบนะครับ มันมีแววนะ มันเหมือนจะมีลางสังหรณ์นะ เข้าไหมล่ะ รอดูนะครับ เข้าไหมล่ะ ถ้าไม่เข้าก็จุกจุกกันไป ก็แยกย้าย ไปปาดน้ำตากันตามมุมห้องนะครับ <laughs> เอ้ย ไม่ได้ อย่างนั้นมันเสีย เสียระบบหมด ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ย อะไรเนี่ย สี่หมื่นสอง โอ้โห เข้าตอนไหนเนี่ย กูมัวแต่ขี้โม้ มามา big win big win ครับ อย่า อ๋อ เข้าตัวนี้ไง ตัวแค่ขี้มูกนะครับ มาเลยครับ ลด bet อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ปั่นทิ้งไปอีกนะครับสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วค่อยๆเพิ่มนะครับ อุ้ยแสนแปดแล้ว อุ้ย ได้มา ได้กำไรมาสามหมื่นแล้วนะครับอายาสามหมื่นแล้วอ่ะ สวยๆเลยนะ สามหมื่นแล้วอ่ะ โอเค สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม bet กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลุยกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เพิ่มดีกว่านะ เดี๋ยวไว้ที่ bet สิบก่อนนะครับ ไว้ที่ bet สิบนะ แล้วก็ต้องปั่นไปอีกแป๊บหนึ่งนะ ตามสูตรตามสูตรนะ ตามสูตร ตามสูตรของเกมนะครับ มา เออ นั่นแหละ สวยงามลูก เพิ่มไป เพิ่มไป ค่อยๆเพิ่มไป เออ เข้าสูตรไหม เข้าสูตรไหม เพิ่มอีกสี่ร้อย มาดิ มาดิ มา อุ้ย bet หนักๆ อุ้ยเหี้ยกูเกือบพลาดสี่พัน <laughs> ตกใจตัวเอง มาเด อุ้ย scatter เกือบเข้าอ่ะ โอ้ย อุ้ย มาดิ มาดิ นี่ไง นี่ไง หมื่นห้า โอ้ย จวดจวด จวดจวด อื้อหือ อีกหกพันสอง โอ้ scatter จะ จะเข้าไหมนะ จะเข้าไหมนะ เข้าตอน bet สี่พันนี่สวยเลยนะ อุ้ย เกือบไปแล้ว อืม ตัวแค่ขี้มูกเข้าอีกนะครับ หกพันนะครับ เอ้ย เฮ้ย scatter จะไม่เข้าจริงเหรอ หาวรอเลยนะ โอ้โห ต้องลด bet มาเหลือสองพันนะครับ ไม่ ไม่ต่อนะ ไม่ต่อ ไม่ต่อนะครับ มาสองพันก่อนนะครับ อุ้ย สวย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  โอ้ย scatter ไม่เข้าเลยเว้ย เฮ้ย เพิ่ม bet แล้ว มา หัวร้อนแล้ว มา สี่พันครับ จัดไป โอ้โห scatter เมื่อกี้ผ่านหน้าผ่านตาไปเฉย อุ้ย สองหมื่นสอง สวยงาม อืม ตอนนี้ขาดทุนอยู่ ไม่สวยงามนะ ไม่สวยงาม <laughs> scatter เข้านี่ อ่า เป็นอะไรที่ นี่ไง นี่ไง เข้าจนได้ โอ้ย เข้า bet สี่พันด้วยนะ เข้าตอน bet สี่พันด้วยนะครับผม มาเลยครับ มาเลยครับ ขออันแรกก่อนเลย อันนี้ อุ้ย วายสลับ วายสลับนะครับ อันที่สอง อุ้ย วายเรียงนะครับ โอ้โห สวยงาม โอ้ ถ้าได้คูณสามมาอีกนะ สวยเลยอะ แต่ไม่ได้นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วายเรียงกับสลับนี่ก็เหลือเฟือ เหลือเฟือ โอ้โห เหลือเฟือ สองหมื่นเจ็ด มาดิครับ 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 โอ้โห ไม่ได้ แม่งไปอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหน้าดิลูก อย่าอยู่ข้างหลัง มาดิครับ มาดิครับ โอ้โห เหลือเฟือ สองหมื่นสาม อย่าไปอยู่ข้างหลังนะลูก มาอยู่ข้างหน้าลูก เอ้ย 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 เท่าไหร่ สองหมื่นหนึ่ง โอ้โห last free spin แล้ว อยู่ข้างหน้าลูก อย่าไปข้างหลังลูก อย่าไปข้างหลัง เอ้ย ก็ยังได้อยู่ หกหมื่นเจ็ด พระเจ้าจอร์จ เจ็ดเค แสนสาม my god แตกเป็นแสนเลยนะว่ารอบนี้กู โอ้โห บวกมาแสนหนึ่งนะครับไอ้ยา ลด bet ให้ไวเลย ลด bet ให้ไวเลย โอ้โห แตกมาแสนหนึ่งนะครับ สะใจเพื่อนๆไหมครับ เป็นไงครับทุกคน เพื่อนๆ แฟนคลับพี่แมวโหสะใจนะ สะใจตามๆกันไปเลยนะครับ วันนี้พี่แมวก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้โห จุกๆจั่วๆสะใจกันไปนะครับ วันนี้ก็กำเงินแสนออกไปนะครับผม พี่แมวอยู่ที่ Betflix เก้าหนึ่ง นะครับผม ขยี้ได้ที่ใต้คลิปนะครับ วันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังแนะนำคำเดิมนะครับ ว่าไม่ให้เล่นตามนะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โอเค งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ